การกำจัดยุงด้วยเปลือกส้มโอทำอย่างไร เปลือกส้มโอใช้ไล่และกำจัดยุงภายในบ้านของเราได้นะครับ ปลอดสารพิษประหยัดต้นทุนได้มากเลยครับ เมื่อเรามีส้มโอหนึ่งลูก ส่วนมากเปลือกส้มโอแบบนี้เราจะทิ้งนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรเปลือกส้มโอกำจัดยุงไล่ยุงภายในบ้านของเราได้ผลดีมาก และยังปลอดสารพิษด้วยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้เปลือกส้มโอ สิ่งที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนแบบนี้นะครับนำไปกำจัดยุงในหน้าฝนนะครับ ใช้กำจัดยุงภายในบ้านได้ผลดีมากเลยครับ ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราจะกินหรือรับประทานผลของส้มโอด้านในนะครับ เราจะต้องมาปอกเปลือกกันก่อนนะครับ แต่เปลือกของส้มโอแบบนี้ส่วนมากเราจะนำไปทิ้งกันหมดนะครับ แต่วันนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับ เปลือกส้มโอแบบนี้มีประโยชน์นะครับ ในการไล่และกำจัดยุงภายในบ้านของเรานะครับ เราจะทำแบบนี้กับเปลือกส้มโอเลยครับ จะนำเปลือกส้มโอมาตากแดดสัก สองสามแดดนะครับ ถ้าแดดจัดๆได้ผลดีมากเลยครับ เปลือกส้มโอจะแห้งไวขึ้นครับ หมดประโยชน์ของสารเคมีและยากันยุงแบบนี้เลยครับ เราจะมาใช้เปลือกส้มโอตากแห้งแบบนี้ในการไล่และกำจัดยุงภายในบ้านของเรานะครับ ในการใช้เปลือกส้มโอแห้ง ซึ่งเราตากแดด สองสาม แดด ในการไล่และกำจัดยุงภายในบ้านของเรานะครับ เราจะใช้ในที่ที่กว้างๆนะครับ ผมจะไม่แนะนำวิธีการใช้เปลือกส้มโอ ในการที่เราจะจุดแบบนี้นะครับ จุดไฟไปที่เปลือกส้มโอแห้งนะครับ ผมจะไม่แนะนำที่เป็นห้องนอนของเรานะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้ และรวมทั้งไฟอาจจะไหม้บ้านได้นะครับ เราจะนำไปวางไว้ตามห้องนั่งเล่นนะครับ ควันของเปลือกส้มโอ ซึ่งมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ จะช่วยไล่และกำจัดยุงได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้เปลือกส้มโอแห้ง ซึ่งเป็นสิ่งเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับนำมากำจัดยุงไล่ยุงในหน้าฝนนะครับ เพราะว่ายุงนะครับ จะเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคมาสู่เรา อย่างเช่นโรคไข้เลือดออกและอีกหลายๆโรคซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง ที่ผมจะนำมาเสนอและให้ทุกท่านได้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ เมื่อเรามีเปลือกส้มโอแบบนี้ เราจะจุดไฟเลยครับ แต่เปลือกส้มโอจะต้องแห้งก่อนนะครับ และนำไปวางไว้ในที่โล่งนะครับ ซึ่งยุงส่วนมากจะมาอาศัยและมาสร้างความรำคาญให้เรากัดเรานะครับนำไปวางไว้แบบนี้เลยครับ ควันของเปลือกส้มโอจะไล่และกำจัดยุงได้ดีมากเลยครับ